สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ ความขัดแย้งอิสราเอล อิหร่าน กับไทยกัมพูชา โศกนาฏกรรมที่แตกต่าง ปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรที่ทำให้โลกร้อนแรงไปกว่าสงครามสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่านในตะวันออกกลาง ที่สร้างความเดือดร้อนสับสนวุ่นวายไปทั่วโลก เนื่องจากว่ากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ชาติสมาชิกสหประชาชาติใช้น้ำมันจากอ่าวอาหรับ เมื่ออิหร่านถูกรุกรานทำลายล้างจากสหรัฐและอิสราเอลมาหลายทศวรรษ อิหร่านตอบโต้มาตรการช็อกโลกสั่งปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นเส้นทางพลังงานใหญ่ที่สุดในโลก มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากเป็นเส้นทางลำเลียงน้ำมันก๊าซธรรมชาติผ่านพื้นที่นี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ปิดช่องแคบฮอร์มุสสำคัญอย่างไร บอกได้จากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้ส่งเครื่องบิน สอง บี บรรทุกระเบิด bunker buster bomb ไปถล่มฟอร์โดที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่าน คืนวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน และคุยโวว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวในโลกที่สามารถทำลายเฟอร์โดในถ้ำลึกใต้ดินลึก เก้าสิบ เมตรในหุบเขา ทรัมป์คุยว่าได้ลบล้างแหล่งสร้างอาวุธนิวเคลียร์อิหร่านเรียบร้อยแล้ว ทางการอิหร่านตรวจสอบพบว่าที่ตั้งนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพฟอร์โดไม่ได้รับความเสียหายจากการทิ้งระเบิด หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ใส่ อย่างไรก็ตาม ระเบิดของสหรัฐได้สร้างความเสียหายแก่ปราการป้องกันแหล่งนิวเคลียร์บางส่วนแต่ฟอร์โดไม่ได้พังทลายดังที่ทรัมป์คุยโวโอ้อวด สภาปฏิวัติอิสลามอิหร่านลงมติเป็นเอกฉันท์ใช้มาตรการตอบโต้สหรัฐกับอิสราเอลโดยการปิดช่องแคบฮอร์มุส เส้นทางส่งน้ำมันสำคัญและปฏิบัติทันทีที่อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านลงนามอนุมัติ อิหร่านขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุสทำให้ทรัมป์คนปากกล้าขาสั่น ถึงกับขอร้องให้จีนปรามอิหร่านอย่าปิดช่องแคบฮอร์มุสทรัมป์คงคิดว่าจีนสั่งให้อิหร่านหันซ้ายหันขวาได้เหมือนที่สหรัฐสั่งให้อิสราเอลปฏิบัติการร้ายทั่วตะวันออกกลางได้ วอชิงตันไม่สำเนียกว่าปักกิ่งปฏิบัติต่อมิตรประเทศด้วยความเท่าเทียมเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน จีนเงียบเฉยต่อการขอร้องของวอชิงตัน ชาวโลกจึงต้องรอด้วยใจระทึกว่าอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสตอนไหน นักวิชาการไทยกล่าวว่าปิดช่องแคบฮอร์มุสเป็นการฆ่าตัวตาย พลายพลคุ้มทรัพย์นักวิชาการอิสระด้านพลังงานอดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้อธิบายผ่านเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงช่องแคบฮอร์มุสกับพลังงานไทยภูมิศาสตร์และความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของช่องแคบฮอร์มุสว่า ประเด็นร้อนแรงนี้ถ้าพูดถึงผลกระทบในวงกว้างต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากกว่าประเด็นประเทศกัมพูชาประกาศระงับนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไป เพราะประเด็นกัมพูชาผู้ได้รับผลกระทบเต็มๆคือชาวกัมพูชา ที่นิยมเข้าปั๊มน้ำมันไทยอย่างปั๊ม พี ที ที ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ที่เคยเปรียบประเทศกัมพูชาเป็นบ้านหลังที่สองมีสาขาปั๊ม หนึ่งร้อยแปดสิบหก แห่งซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ได้รับผลกระทบเต็มๆอีกเช่นกัน ปิดช่องแคบฮอร์มุสที่อาจสร้างความเดือดร้อนทั่วโลกนั้นมีผลมาจากความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและอิหร่านบวกกับอิสราเอลที่เป็นศัตรูกันมานานหลายทศวรรษ เป็นความขัดแย้งทางเชื้อชาติศาสนาและผลประโยชน์น้ำมันตลอดถึงความมั่นคงที่ขยายวงกว้างไปทั่วตะวันออกกลาง ส่วนความขัดแย้งไทยกัมพูชาเริ่มต้นจากความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตร สองตระกูลนี้เคยชินกับการใช้อิทธิพลทางการเมืองแบ่งปันผลประโยชน์ชาติกันมานานสามทศวรรษ เมื่อฮุนเซนปั้นฮุนมาเน็ตลูกชายสืบทอดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากพ่อได้ ทักษิณชินวัตรก็สถาปนาแพทองธารชินวัตรลูกสาวที่มี ดี เอ็น เอ พ่อขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยได้เช่นกัน สองนายกรัฐมนตรีประเทศเพื่อนบ้านจึงเป็นหุ่นเชิดที่บิดานั่งดึงเชือกเชิดหุ่นอยู่หลังฉากในเบื้องต้นรัฐบาลไทยกัมพูชารักกันปานจะกลืนกิน แต่หุ่นคือหุ่นที่ไม่มีมันสมองเป็นของตัวเอง เมื่อคนเชิดหุ่นอยู่หลังฉากเผลอไปดึงเชือกยกเท้าหุ่นเชิดเขมรขึ้นใช้ลูบหน้าหุ่นเชิดไทย คนดูหน้าโรงเดือดดาลว่าฉากนี้มันหยามกันเกินไป เมื่อคนเชิดหุ่นทำพลาดตัวหุ่นเชิดฝ่ายไทยก็ถูกคนดูโห่ไล่ แต่พอตั้งสติได้ผู้เชิดหุ่นไทยก็ดึงเชือกให้หุ่นไทยใช้บาทาขึ้นถีบหน้าหุ่นเชิดเขมรคืน จากการพลาดพลั้งโดยบังเอิญทำให้คนเห็นธาตุแท้ของหุ่นเชิดฝ่ายไทย ที่ยอมอ่อนข้อต่อหุ่นเชิดเขมรฉันใดคนไทยก็ได้เห็นธาตุแท้นายกรัฐมนตรีแพทองธารฉันนั้น ดังนั้นการที่นางสาวแพทองธารแสดงท่าทีขึงขังสั่งปราบขบวนการฉ้อโกงออนไลน์สแกมเมอร์หรือคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา สั่งปิดด่านตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตห้ามไม่ให้คนไทยข้ามไปเล่นการพนันในกัมพูชา คนไทยไม่ได้กินหญ้ารู้กันทั่วไปว่าทั้งหมดที่เธอประกาศกร้าวล้วนเป็นยุทธวิธีทางทหารและหน่วยงานความมั่นคงที่เธอเคยขัดขวางมาตลอด และเมื่อสำเนียกว่าละครลิงไทยต้องลาโรงในเวลาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นายกรัฐมนตรีจึงได้แสดงท่าทีขึงขังออกมาจึงใคร่บอกเธอว่ามันสายไปแล้วอิง ด้านละครหุ่นเชิดทรราชฮุนเซนก็เช่นกันคาดว่าต้องลาโรงในอีกไม่ช้าไม่นานจากปฏิบัติการฆ่าตัวตายด้วยการตัดเส้นเลือดใหญ่งดซื้อน้ำมันจากไทย ฮุนมาเน็ตผู้นิยามตัวเองเป็นอสรพิษร้ายงูตัวเล็กที่สามารถกัดประเทศไทยให้ตายได้ ฮุนมาเน็ตออกคำสั่งห้ามซื้อน้ำมันจากประเทศไทยตลอดไปนี้คือการปฏิบัติการฆ่าตัวตาย กัมพูชาไม่มีโรงกลั่นต้องซื้อน้ำมันจากต่างประเทศประมาณสามร้อยล้านลิตรต่อเดือนในจำนวนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลิตรนำเข้าจากปตท.หากเกิดวิกฤตน้ำมันช่องแคบฮอร์มุสถูกปิดตายเขมรจะซื้อน้ำมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน ฮุนเซนและบริวารอาจอยู่ดีมีสุขจากข้าวปลาอาหารและน้ำมันที่ตุนไว้แต่ชาวกัมพูชาตาดำๆจะพากันอดตายเพราะทรราชพนมเปญห้ามซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศไทย กัมพูชาผลิตสิ่งอุปโภคบริโภคเพียงพอสำหรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร สิบสี่ ล้านคน และเมื่อตระกูลฮุนกับชินวัตรเปลี่ยนฉากละครจากมิตรเป็นศัตรูกันจนละครลิงจึงบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งประเทศไทยกัมพูชา ส่งผลให้หน่วยงานความมั่นคงสั่งปิดด่านถาวรหกแห่งตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีไปจนถึงจังหวัดตราด และปิดจุดผ่อนปลนชั่วคราวเก้าแห่งตอบโต้การก้าวร้าวรุกรานของระบอบเผด็จการฮุนเซน การเข้มงวดชายแดนส่งผลกระทบต่อพ่อค้าไทยบ้างแต่ที่หนักหนาสาหัสคือชาวกัมพูชาที่เป็นเหยื่อความบ้าคลั่งของฮุนเซน ส่วนประเทศไทยหากสถานการณ์เลวร้ายอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสไทยยังพอประทังไปได้หลายเดือนเนื่องจากไทยนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศมากลั่นกำลังผลิตเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านลิตรต่อวันขณะที่ความต้องการใช้ภายในประเทศอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านลิตรต่อวัน น้ำมันส่วนที่เกินความต้องการใช้ส่งไปขายลาวเมียนมาและกัมพูชาประมาณการเมื่อไม่ต้องขายให้กัมพูชามีน้ำมันสำรองใช้ในประเทศได้อย่างน้อย หกสิบ วัน เฟซบุ๊กอาจารย์พรายพลระบุด้วยว่าช่องแคบฮอร์มุสเป็นจุดแคบๆที่เชื่อมต่ออ่าวเปอร์เซียกับอ่าวโอมานและทะเลอาหรับขนาบข้างด้วยอิหร่านทางทิศเหนือและคาบสมุทรมูซานดัมของโอมานทางทิศใต้ มีจุดที่แคบที่สุดกว้างประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบเก้า กิโลเมตรแต่เส้นทางเดินเรือที่กำหนดความกว้างเพียงประมาณ สาม กิโลเมตรในแต่ละทิศทางคั่นด้วยเขตกันชนเพื่อความปลอดภัย ช่องแคบมีความลึกสุดมากถึง สองร้อย เมตรอยู่ใกล้ฝั่งโอมานซึ่งหมายความว่าเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้ด้วย ช่องแคบฮอร์มุสมีความสำคัญมากด้านพลังงานเพราะเป็นช่องทางออกทางทะเลเพียงจุดเดียวจากอ่าวเปอร์เซีย โดยประมาณหนึ่งในห้าของน้ำมันของโลก ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านบาร์เรลต่อวันของน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์น้ำมัน ถูกขนส่งผ่านช่องแคบนี้ก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี จำนวนมากส่งผ่านช่องแคบนี้ด้วยเกาะเล็กๆในบริเวณช่องแคบถูกควบคุมโดยอิหร่านและอิหร่านก็มีฐานทัพเรือที่สำคัญภายในอ่าวด้วย อิหร่านมีอิทธิพลต่อเส้นทางการขนส่งนี้ค่อนข้างมาก สรุปว่าการปิดช่องแคบฮอร์มุสนอกจากสร้างความวิกฤตต่อเศรษฐกิจโลกแล้วมันอาจเป็นแรงผลักดันให้กัมพูชาอีกฝ่ายปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งก็อาจเป็นไปได้ ส่วนตระกูลธุรกิจการเมืองทุนสามัญในประเทศไทยถึงไม่มีความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็ต้องล่มสลายจากสนิมเนื้อในที่กัดกินตัวเองอยู่แล้วความขัดแย้งอิสราเอลอิหร่านและการปิดช่องแคบฮอร์มุสจึงเป็นปัจจัยเสริมให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารตกเก้าอี้เร็วขึ้นไปอีกเท่านั้น สุทินวรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ